ดี เค เอส เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับพวกเรานะครับ พี่อาร์มนะครับพี่วอฟนะครับพี่เฟิร์สแล้วก็พี่เป้วันนี้ครับเรามาเล่น
ครับ
Sniper Elite สอง กันนะฮะ Sniper Elite 2 นะครับแล้วพี่จะพิมพ์หาพี่เหรอครับพี่ฟอป
<laughs>
วันนี้ครับ
ฝาดแดฝาดนะ
ในความที่เราเป็น Steep Family ไว้พี่ผู้ผมไปพี่พี่ลุมเลย เออ
เข้ามาเลย
อ่าซับเยอะกว่าใช่ป่ะ
อ่าอย่างตัวอะไรเอ่ยที่ชื่อไอ้ตัวอะไรเอ่ยคือชื่อพี่เป้นะครับนี่คือผมอ่ะ ready เลย
เข้ามาเลย
เข้ามาเรียนไม่เคย
ครับเป็นครับ
กด toggle เลยดิ
กลัว Steep Family ไม่กลัวใครพี่ผมบอกเลยเว้ย
ใจเย็นๆครับ
เออ
เออเออจริง
จริงอ่ะ
โอเคครับ เราก็เข้าไปที่ loadout นะ ขวาบนหน้าจอเราสามารถเลือกอาวุธได้นะก็จะมีปืนพกนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นปืน sniper ที่ให้เราเราเลือกได้นั่นเอง
ปืนแต่ละอันก็สำคัญมากใช่ไหมพี่อาร์มพี่อาร์มนี่เก่งเรื่องทหารมากครับพี่อาร์มนี่เป็นปืนของพศไหนครับพี่
อืม ฮะ
ข้อสอบ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยมันมีบอกมันมีบอกครับ
เอาเลย เออ
มันมีบอก
ปีหนึ่งเก้าเท่าไหร่อ่ะมันมีบอกอยู่
เออเริ่มเลยดีกว่า
อ่ะไปเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มา
อ่า ผมเลือกของเรียบร้อยละ
โอเค
ผู้ผม
ไอโหมดนี้ทำยังไงนะฮัลโหล
ยิงกันพี่ยิงกันไงครับพี่อาร์ม
ยิงกันแล้วก็เก็บ dog tag
เออพี่ยิงผมไม่ได้ก็พอผู้ยิงผมไม่ได้
อ๋อ
อ่ะกดสตาร์นะทุกคนพร้อมนะ
พอ
ทุกทีเล่นแต่ deathmatch ก็ก็มันก็เริ่มแล้วไง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เริ่มแล้วพี่
มันเริ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหล
เออ
มันเปลี่ยนมุมมองยังไงอะครับ มีใครรู้บ้างเอ่ย
ไม่มีมุมมอง
กด Q จ้า
มันเป็น
มันต้องไปอยู่ตรงอันเนี่ย ตรงตรงกำบังนะฮะ
ไม่มีเปลี่ยนมุมมองแล้วมันมีเล็งอย่างเดียวมีแค่เล็งอย่างเดียว
ไม่มันเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้ไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ไหนกันวะ
ไม่มีไม่มีเปลี่ยนไม่ได้
ไม่ได้ไม่มีไม่มี
อ่าวอป
ไม่มีเกมนี้ไม่มี
ฮะฮะ
ดูดูด้านข้าง
พี่เป้เราโดนลุมสามคนแม่งยังไงไม่รู้อะ
ดูดูดู
เออ นั่นดิ
แต่เราไม่เป็นไรเราเราเราต่อให้พี่ถือว่าเราเก่ง
อ่ะเดี๋ยวกด B แล้วกันเดี๋ยวจะได้ mark ตำแหน่ง
นะเขาพี่กัน mark พี่เรา mark ก็เราหลบไม่ได้แล้วพี่เป้ระวังโดน mark ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นเงา
โดน
มาร์กนี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเลยนะ
ตรงตรง
โดน mark โดน
โทษโทษไม่ใช่
mark โดน mark ที่บินนะพี่
กดเข้ากดเข้ากำบังไงวะอ๋อคิว
เมื่อกี้เห็นเป้าหมายแล้วอ่ะหายไปไหนอ่ะ
กด Q กด Q
โอเค อยู่ไหนวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ นั่น
อ๋อเห็นแล้วเห็น
เจอ
ไงนั่นไงนั่นไง
แล้วเห็นแล้ว
ละเจอละ
นั่นนั่น
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใครปิ๊งปิ๊งใครปิ๊งปิ๊ง
นี่แน่
พี่เป้
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ไอซี กด B กด B เป็นกล้องนะ
อืมเออ
ลมลมอัตราลมเท่าไหร่ สามสองน็อตอ๋อไม่ใช่นะ
พี่เป้พี่เป้ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมกั้นหายใจทำไงวะ
กด E
เออเออดีจำได้ละ ไม่ได้เล่นนานฮัลโหลโทษโทษ
อุ้ย
อืมแม่นเหลือเกินนะ
แล้วเราจะมาอยู่อะไรตรงนี้กันหมดวะ
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ยิงไปนะยิงไปยิงไปยิงไป
ลมลมแรงมาก
ตายกากหนึ่ง
อ้าว
วาย
เรียบร้อย
กาก
stop อะไรวะเนี่ย stop working เฉยเลย
ไอซี
ไม่เอาดิพี่
อยู่ไหนเอ่ย
อ่าดู
มาดิมาดิ
อ้าววอปเลดควิดเหรอฮัลโหล
ไม่ มันอยู่ๆมัน
กากอีกแล้ว
มัน มันออกไปเอง
เดี๋ยววอปหลุดเหรอฮัลโหล
วอบหลุดวอบหลุดวอบวอบวอบหลุด
เข้ามาเข้ามา
อยู่ไหนกันวะ
อะไรเนี่ย
อยู่ล่างไงเห็นวิ่งวิ่ง
อะไร
เดี๋ยวนี่เราเกิดตรงไหนวะเนี่ยฮัลโหล ลืมจุดเลย
มันมีให้เก็บอะไรด้วยวะพี่เป้เห็นปะ
เดี๋ยวพี่ไปเก็บให้
dog tag ไง
dog tag ไม่เก็บก็ไม่นับแต้มนะจ๊ะ
ไม่เก็บก็ไม่นับแต้มนะจ๊ะ
เอาพี่เก็บเลยพี่
ตายก็เท่านั้นอ่ะ
ฆ่าได้แต่ไม่เก็บ dog tag ก็ไม่มีความหมายนะจ๊ะ
น่าเก็บไปแล้วพี่
ใช่เราต้องวิ่งมา วิ่งมาเก็บด้วย
เฮ้ยทุกคนครับผมอยู่ผมว่าเราอยู่ที่โล่งมันจะอันตรายเกินไป อ๊ะ
ทำ
นี่แน่เรียบร้อย
นั่นไง
นี่อ่ะที่โล่งครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ เรายิงได้เราฆ่าได้ทั้งสองแล้วกลัวอะไรพี่เป้ ผมตายเมื่อกี้ เคลียร์ด้วยครับ ผมเห็นแล้วหนึ่งตัวพี่เป้
เกียร์นี่ใช้คลินิกป่ะ
ไม่เล่นกับพี่อะ
โอ้ยอยากยิงกู้อยากยิงกู้
ฮัลโหล
อ้าว
เข้าเข้าไม่ได้
เอาไปกินพี่
แสดงว่าต้องเล่นต้องเกมจบก่อนฮัลโหลเราว่าได้ไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เป้ออกไปพี่เป้ออกไปพี่เป้ออกไปเลยเดี๋ยวผมป้องกันให้
ชวนใหม่ก่อน
มีคุ้มกันให้พี่ด้วยนะ
เฮ้ยมันมันตายมันเป็นเลขสองอะ
ก็ต้องเก็บ dog tag ก่อนไง
เนี่ยวอลเข้ามาแล้วนี่ไงเออก็ได้ก็ได้ละ
เออ
เอ้าเขาได้เหรอวะเนี่ย
เออ เอ้า
ฮ่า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 
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เออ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 ฮ่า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 อย่าร้อง
โอเคเห็นแล้ว โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เอาไม่ร้องพี่
ตะกี้เก็บแต้มไว้ทำไมแต้มไม่ขึ้นวะ
โดนยิงกลับไงพี่พอแต้มอยู่พี่สองแต้มไงพวกผมต้องเก็บไปได้สามแต้ม
อ้าว
อ๋อ
อ๋อนี่ป่ะ dog tag ก็เก็บอ๋อเข้าใจละ
เข้าใจละเข้าใจละ
คือโดนยิงแต้มก็ตก
ทีเล่นแต่ deathmatch ไง
โดนยิงแต้มก็ ตก
dog tag ไม่เล่น dog tag มัน
อ้าว วับไปอยู่กับโบ๊ทว่ะ
เออแล้วมันมันไปอยู่ฝั่งนู้น
อ่าดีมากพี่วอฟเราเป็นพวกเดียวกันแล้วพี่มา
ย้ายไปเลยพี่ พี่ พี่อ๊อฟย้ายไปย้ายไปพี่เราไม่เอาเราไม่เอาเราไม่ลุมเราเก่งพี่เป้เรา
อ้าว
Steep Family พี่อ๊อฟย้ายไปเลย
มันย้ายยังไงแล้ว
กดนี่ไง change team ฮัลโหล
ไหนวะ
กดไม่ได้แล้วกดไม่ได้แล้ว
มันต้องกดหน้านะไม่ใช่เหรออ๋อตรงนี้ได้วะ
ออกเข้าใหม่พี่ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่
อ๋อเอาได้แล้วนี่
เออ
นี่ไง
เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นไมเทนเกียร์นะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เก็บอื่นไม่เอา
อะไรคือศูนย์สามวะเนี่ย
แต้มไง
พี่เป้เมื่อกี้ตึกเนี้ยมีคนเข้าไปตรงตึกพี่เป้อะพี่เฟิร์สอะพี่เป้ระวังด้วย
รับทราบ
กูรับทราบกูกลัวแม่งตายที่หายเลยนั่นไง
นั่นไง เรียบร้อย
ไออิมนาติ confirm ระวัง
พี่อาร์มนี่น่ากลัวสุดแล้วจริงๆ
เฮ้ยพี่อาร์มไม่น่ากลัวหรอกพี่อาร์มเดี๋ยวโดนหัวผมโบ้หัวก็จบแล้วพี่
โอ้
พี่อาร์มมากากๆเลยผมจะเข้าไปยิงให้ดูเลยนี่เดี๋ยวผมผมผมไปยิงให้ดูเลยพี่ พี่อาร์มอะแม่งกะโหลกมากผมบอก
ประจร บี พี เอ็ม สามสิบ
เปลี่ยนปืนไงวะ อ๋อ เจอละ
กด G มั้งไอ้สัตว์
กด G
เออโทษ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 
ทิ้งแล้ว
เดี๋ยวนะครับเรากั้นหายใจปุ่มอะไรครับมีใครรู้บ้างฮะ
กด A กดเอ้ยกด E กด E E ไอ้เหี้ย
กด E กด E กด E
A เฉยเลยไม่เอาครับไม่เอา A อยากได้ A อยู่นะ จะได้สอบดีๆ
คนละเอป่ะวะ
เรามีกล้องของทางไกลไหมฮะผมจำได้ว่ามันมีปะ
กด B กด B
กด B กด B กด B
แต่ถ้ากด G นี่ก็
ทิ้งปืน
ทิ้งระเบิดเลยล่ะ
ไม่มี ไม่มี ไม่ได้ปรับระเบิด
ผม
พี่
ไว้
มีกับระเบิดนะก็เซตมา
คนละเกมแล้วพี่
ถ้าเซตมาก็มีทั้งกับระเบิดทั้งระเบิด ระเบิดสายระเบิดโอ้
ทั้งหมดอ่ะ
สนุกสนาน
เดี๋ยวนะ นี่นี่ศพใครวะ ศพโบนนี่หว่า
ไม่รู้
ตอนนี้สถานการณ์นี่ค่อนข้างเงียบกริบ
ไม่รู้
เยี่ยมเด็กเก็บทนาย
มากๆอยู่ไหนจ้าออกมาให้ยิงหน่อยไหม
โบ๊ทอยู่ไหนวะ โบ๊ทมันเนียนนี่หว่า
อะไรพี่
เราต้อง โมซินสี่
อยู่ไหนวะ
เก็บ
เนี่ยเสียงผมออกจะดังวิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ย
แล้วพี่บอกพี่มาเยียที่มาอยู่ข้างล่างอ่ะบอกทำไม
<laughs>
นั่นน่ะดิ
โหข้างล่างแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้มันไม่ได้รู้นะว่าล่างไหน
มันไม่ได้เล็กๆเลยนะเนี่ย
เออ
ตรงกลางเลยฮะผมอยู่ตรงกลางเลย
โอ้โห
กลางมีหลายกลางมันมีสองกลางเลยนะ
ท้าทายเลยเหรอ
อ๋อเข้ามา
อ๋อ
กลางมันมีสองโซนนะฮัลโหล
อ๋อ
มันต้องบอกโซนพี่ก็บอกข้างล่างไปก็บุญแล้วพี่
มันจะมาทางไหน
ไอ้สัตว์ ตก
เสียงใคร
เล่นเกมนี้มันต้อง high ground ใช่ไหมฮะ
ซอกกราว
ทำไมต้องไฮกาววะมันไม่ได้มันไม่ใช่โดตาป่ะ
ผมเจอเสียงเดินครับ
ไม่เราถ้าเราอยู่พื้นที่ที่สูงกว่าเราจะเห็นได้กว้างกว่าหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าทีมนั้นเขาไม่เดินก็กากอ่ะ
ตอนนี้ผมกำลัง หาที่ซุ่มอยู่นะฮะ
ยิงล่อ ยิงล่อ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
เจอแล้วพี่ กำลังขึ้นไปหาพี่เขากำลังขึ้นไปหาพี่พี่เป้
นี่ไงเจอแล้ว
เรียบ เรียบร้อยเก็บแต้มด้วยเก็บแต้มด้วย
โอ้ยเป้
ทำไมเขายิงปืนพกแม่นกว่าพี่วะ
พี่กากอะ เอาตรง
มันต้องยิงทีละนัด ฮัลโหล
อ้าวเดี๋ยว
ฮัลโหล
อะไรวะอ๋ออยู่ข้างบนนี่ว่ะ
อ้าว อีกรอบใช่ไหม
เออ
เดจาวู
มันมาเกิดใกล้ๆที่เดิมเฉยเลย
เอ้ากรรม
แต่เรารู้แล้วครับว่าเขาอยู่ไหนนะครับ
แล้วคิดว่าจะอยู่เหรอโอ้ย
กะโหลก
โดนหลังว่ะ
ฆ่าได้หยามไม่ได้พี่อาร์มจำไว้ ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันพี่
อืม อืมเหมือนก๊อตจักรพันธ์ป่ะ
เอ๋อยู่ไหนวะ
เหมือนก๊อตจักรพันธ์ป่ะ
ไม่เล่นพี่ไม่เอาไม่เอาสมาธิอยู่
<laughs> ช่วงช่วงระหว่างนี้ต้องปล่อยมุกควายบ่อยๆ
ทำลายสมาธิใช่ไหม
<laughs> เออ
ขำเหรอตลกเหรอ
เออตลก
ตลกเหรอ
เออตลก สามชาตินะศาสตร์
คาเฟ่ไหมพี่อาร์ม
เออเห็นละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ย
อ๋อมันอยู่ตรงนั้นนี่เองอ๋อ
เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้าเดินไม่ตายโดนยิงคนไม่ตายแต่แบบพี่เป้ ถ้าดูตาย
สะดุดตาย
ไปเก็บที่สามแต้มไหมล่ะพี่เป้
ใครเอาปืนกลอะไรมายิงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย
พี่เป้สามแต้มไปเก็บดิ
โอ้โหมันเหมือนล่อให้ไปเลยวะ
พี่เป้มันสามแต้มเรา
รู้นะว่าดักอยู่อ่ะ
จริงหรือเปล่า
โอ้เห็นแล้วเนี่ย
ผมก็เห็นแล้วพี่ ไปเลยพี่เป้ไม่ต้องกลัวไปเลย
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมีรอยรอยอันนึง
เอ้ยเก็บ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 เลยเก็บเลย
เก็บไม่ได้มันลอย
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆไปใกล้
พี่เก็บ
มาเองดีครับ
พี่เก็บไประวังตายนะผมบอกก่อน
มันลอยมันลอยเก็บไม่ได้มันลอย
พี่เก็บไประวังตายนะผมบอกแค่นั้น
โอเคครับเราต้องเปลี่ยนที่กำบังแล้วฮะ
บ๊อบเดินหาดิ
หาอยู่หาอยู่
บางนี่จากอินเดียวะ
อันนั้นมันอบังพี่ฮัลโหล
อาบังมาจากอินเดีย จากลูกจากเมียมาขายโรตี
อ้าวโอ้โหไอพี่วอฟ
นั่นไงเรียบร้อยเนี่ยดูถูกบ๊อบไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งโจรมุมตึก
<laughs> โจรมุมตึกเนี่ย
ไอ้แม่งรอดักอยู่ตรงมุมตึกอะ โคตรโจรมุมตึกสุดๆอะ
<laughs>
ระวังระวังระวังมันอยู่แถวนั้นโบ๊ทมันอยู่แถวนั้น
แถวไหน แถวใคร
แถวข้างหน้ามึงอะ ข้างหน้ามึงอะ กูมองไม่เห็นตรงนี้
หน้า หน้าใครวะ
นั่นไงเห็นละ
หน้าอาร์มไงเออ
นั่นไง
นึกชื่อมันอยู่
<laughs>
ต้องนึกชื่อด้วยเหรอ
<laughs> ลืมชื่อมึงอะ <laughs> คนไม่สำคัญไงซ่า
โอ้
นะโอ้โห
อ้าว
แม่งแลกกัน
เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ผมแม่งแลกกันว่ะต้องวิ่ง
พี่พี่
วิ่งไปเก็บ
พี่อาร์มกับผมอะพี่เราอะ สูสี
ทำหน้าคนไม่ได้เล่นนานแล้วรู้สึกแบบ
โอ้ โอ้โหมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ตรงไหน
ผมรอพี่เฟิร์สมันนานแล้ว
เห็นละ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 ฮัลโหล
โอ้โห ใกล้กันนี่แค่เนี้ย เราทำไมเราไม่เห็นกันวะ
ยิงดิยิงดิเห็นแล้วยิงดิ
เห็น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 เป้ละแต่
ปั๊บปั๊บ
หายคาดสายตาฮัลโหลเห็นละ
เฮ้ยอ๋อ สีฟ้ามันเป็นเป็นธงของเราพี่เป้ รอให้เขามาเก็บอะ
นี่ไงเข้าหัว
โอ้ยมองอยู่โอ้ยผมยิงคนข้างล่างอยู่
เก็บแท็กดิ
แม่งลุมไม่พอยังจะโหดกับกูอีก
เก็บอยู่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 แป๊บนึง
ไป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 เก็บไปเก็บฮัลโหลไปเก็บ
อ่าเก็บเรียบร้อยแล้ว
นานละดีมากครับ และไอ้แท็กตรงนู้นก็เก็บไปได้ด้วยนะฮัลโหล
แล้วทำไมแต้มเราไม่ขึ้นวะ
เออทำไมแต้มไม่ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้โห
อ้าว
โอ้มันอยู่ข้างๆ
เห็นละเห็นละ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย พี่เป้ยอมแพ้พี่ เราเท่าไหร่วะเราเก้าปะ
เก้าละ
ใครเก้าพี่หรือผมวะ
ก็เมื่อกี้อืม
พี่เป้ระวังเขาเราขึ้นมาทางนั้นพี่เป้เขาเราขึ้นมาทางนั้นระวังระวัง
เรากำลังดักซุ่มอยู่
ตาเอ๋
เออเป้ผมไปดักนั่นเองเมื่อกี้เห็นพี่อาร์มอยู่พี่อาร์มเมื่อกี้ปืนพกยิงใครระวังด้วย
ตาเอ๋
ไหน
พี่เป้ระวังนะเขาเราไปหาพี่แล้ว
รับทราบ
รับทราบเดี๋ยวกูเห็นตายทุกทีเลยรับทราบเนี่ย
หืมได้ยินเสียง
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยเป้เฮ้ย ตรงไหนวะ เมื่อกี้เห็นพี่อาร์มอยู่แถวนี้พี่ระวังนะฆ่าได้สามแต้มเลย เฮ้ยผมไปเก็บแต้มก่อนนะพี่เป้ผมไปเก็บแต้มก่อน
ได้ได้
พี่เป้ระวังแต้มฝั่งนี้ด้วยแต้มตรงฝั่งเนี้ย มีสองแต้มอยู่เขาไปเก็บคือเขาชนะเลยไอ้เขาได้แต้มเยอะเลย ระวังด้วย
เขา
โอเคได้แต้มเข้ามาแล้วครับ หกแต้มแล้ว
อีอี
อยู่ไหนวะเอ้ยเจอแล้วใครเนาะ
ชิบหายกูนี่เอง
เดี๋ยวพลาดเดินออกมานะยิงแน่บอกเลย ไปได้ยินเสียงคนเดิน เดี๋ยว
อ้าวชิบหาย
โอ้โห
โอ้
อาร์มได้อีกแล้วเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บแต้มเก็บแต้ม
ย โอ้ยฮะ ไม่เมื่อกี้คือยืนอยู่ข้างกันเลยอะ โอ้ยชิบหาย
โอ้ยอาย โอ้
เอ้ากรรม
โอ้ยฮาว่ะ
เหมือนเหมือนหนีผีเหมือนหนีผีมาแล้วมาโปะหลังฮัลโหลอะไรงี้
<laughs>
ผมเป้ไม่ต้องงอน
แม่งตกใจหมดเลยเฮีย
พี่เป้อย่าให้จุด save เราตายหมดนะพี่เป้นั่นคือหมวกจุดจุด save เราด้วย โอเคเดี๋ยวผมไปแก้แค้นให้พี่
กี้เห็นแวบแวบ
ไหนแวบ
เหมือนเห็นแวบแวบ
เดี๋ยวผมแก้แค้นให้พี่
เห็นวิ่งไปหาวอปอะ
เมื่อกี้ใครยิงพี่ผมครับ ทีมแม่งแทบไม่เดินกันเลยพี่เป้
ใช่ทีมเขาดักซุ่มฟาร์มเขาเขาสายนี่อยู่แล้วสายแคมป์
แชมป์อะไร
แคมป์
แคมฟ็อก
เข้ามึงเม
ๆยัง
นี่ไง
นี่แลกวะดิ
โอ้ย
อ้าว
เออ
อ้าวอ้าวอ้าว
แลกวะดิพี่เป้ไปเก็บแต้ม พี่เป้เดินเก็บแต้มบ้างก็ดีพี่โอ้เฮียแม่งยิงยิงอยู่เว้ย
วอปวอปวอปเก็บวอปเก็บมันอยู่แถวนั้น
ยู คิว โบสหืม อ้าว ก็ได้แต้มด้วยเหรอถ้าได้
ยังไม่
assist
อืม อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ใครแม่งวิ่งเป็นแมลงสาบเลยยิงไม่ตายด้วย
ไม่เห็นสักตัว โอ้โหวอป แคมป์กันตรงนี้เลยเหรอนี่โอ้ย
เอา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 
มันอยู่ตรงนั้นอะ
ไหนอะตรงนั้นน่ะมันตรงไหนเนี่ย
ทำไม
ปืนผมยิงได้ไม่ไกลว่ะ
เมื่อกี้เจอใครโดนยิงอยู่โดนลุมยิงอยู่
มันอยู่แถวเนี้ย
อยู่ด้วยกันก็มองหน้ามองหลังนะไม่ใช่มองเป้าเดียวกัน
เออใช่ใช่
มองเป้าเดียวกันเดี๋ยวตายทั้งคู่
อืม อืมนั่นแหละถูกต้องโบ๊ทคุง
ทำไมปืนมัน ปืนมันยิงนัดเอ้ยเมื่อกี้ผมคำนวณแล้วว่าพี่ยิงนัดหนึ่งก็ต้องชักทำไมมันยิงได้สองนัดติดต่อกันเลยวะ
เอาพี่ปืนออโต้
ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้
โอ้ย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 กูเห็นแล้ว
ไหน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 
อย่ายิงกู
กูเห็นแล้ว
อย่ายิงกูดิ
ไหนอะ
วอปยิงกูทำไม
ไอ้วอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีเป้
เป้เอง
มัน
เป้
เป้
friendly fire ได้มัน
เป้ยิง
friendly fire ได้
เป้ยิงเป้ยิงเป้ยิง
โอ้โห อ๋อไอ้โบ๊ทดีหว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงโบอสจะอยู่อย่างงี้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 เออ ไอ้คนใช้ปืนพกยิง
ใครเห็นน่ะ
บ๊อบมันอยู่ที่ที่พี่ตาย
ฮะ
เออ
แล้วที่พี่ตายนี่มันตรงไหนวะเนี่ย
ตรงข้ามหน้าไงเนี่ย
ใครเนาะวิ่งผ่านสโคปผมไปเมื่อกี้
ระวังนะผมเห็นเหมือนกันพี่
สวัสดี
ผมเห็นเหมือนกัน
สโคปก็คนวิ่งก็มีอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
ลงไปหาพี่วอปแป๊บ
มามามา
สามนาทีสุดท้าย
ทำไมแต้มเราไม่กระดิกเลยวะ
ตามตามหาคนตายดีครับคนตายบ่อยอะใครกูเอง
คนตาย
คนตายบ่อยอะใครออกกูเองไอ้สัส
กูเอง แต่ก็ได้ยิงได้เยอะนี่
อืม
เรายิงได้เยอะโดนฆ่าอยู่ดีอะ
แปดเอง
เฮ้ยใครวิ่งดูใครวิ่งดูอะ
นั่นไงนั่นไง เริ่มยิงแล้วเริ่มยิงแล้วเริ่มยิงแล้ว
นั่นไง
เจอแล้วผมเจอแล้วพี่
เย้ตีเสมอละ
พี่อาร์แม่งวิ่งเก็บไอ้สัตว์
Sudden Death แล้วตอนนี้
เฮ้ย
อย่าตายกันนะเว้ย
มันยิงอยู่ไหนวะมันกูเห็นอยู่เนี่ย
ถ้าบ๊อบตายเดี๋ยวบ๊อบอย่าไปเข้า
อุ้ยโอ้ย
จุ๊บจุ๊บ
เอา
โอ้โหมันอยู่ข้างล่าง
แต่ยิงกูวะ
เฮ้ยเตรียมยิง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 
พี่เป้สามแต้มไปเก็บ
แป๊บนึง ที่คุ้มกันโบ๊ทได้อยู่เนี่ยไม่มีใครเข้าถึงโบ๊ทแน่นอนบอกเลย
เรียบร้อยไปถึงละ
โอ้ยไม่โดนเลย
สามแต้มเรียบร้อย
โอ้โห ยิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้โห
ดีนะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
อื้อหือน่าเขินเลยครับตอนนี้
ใคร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 เข้าไปฮัลโหล
เข้ามา
ฮัลโหลพี่เข้าเข้ามาเลยพี่ สามแต้มอยู่กับผมอะพี่ฆ่าได้เอาไปเลย
มันเก็บแต้มได้มันก็รีใหม่นะมันรีใหม่เป็นหนึ่งนะ
อือหือ มันยิงทางขวา
ไอ้เหี้ย มันอยู่ไหน
เนี่ยอยู่บนตึกเนี่ยทางขวาทางขวาวอบอ่ะ
อ๋อไอ้ตึกไอ้นี่ป่ะ
เออนั่นแหละ
ไอ้ตึกที่อื้อหือ
ใช้ความนิ่งครับตอนนี้
แมปนี้มัน กว้างไปเดี๋ยวแนะนำอีกแมปหนึ่ง
ไม่เห็นสโคปมันเลยว่ะ
เดี๋ยวแนะนำอีกแมปหนึ่งให้
นั่นไง
หึ
ใครตายอ่ะ
เจอละ ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
นี่
โอ้ยเหี้ยอยู่ไหนวะ
นั่นไง
อ๋อกูเห็นแล้ว
พี่เป้หนึ่งแต้ม
นั่นไง
อืม
พี่เป้ดีมาก
นั่นไงเป้
เรา Steep Family พี่เราอย่าไปกลัว
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
นั่นไง
เรียบร้อยเรียบร้อย
จบ
อ้าว
มันเกิดไหนเนี่ย
อ้าวตายเหรอวะ
เออ
โอ้โห
จบ
ทีมพี่เหลืออะไรกันบ้างเนี่ยโอ้
แหม
อย่าวิ่ง
จบ
แหมแหม
พี่อย่า
แล้วจบแล้ว
แหม
วิ่ง
สตีฟ
โอ้หมดเวลา
เรียบร้อยว่ะ
สตีฟ Family แบบเออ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 ร้องไห้ดิเว
โอ้ ย
เว เว ไงล่ะนี่ขนาดลุมนะเนี่ยขนาดลุมนะเนี่ย โด
โอ้ยมึงฆ่าไปสิบสองตัวคุณพระ
ขนาดขนาดลุมนะเนี่ยอะไรเนี่ยพี่
เออ
นี่บอกเลยว่าเป็นเกมแรก stream ผมด้วยโอ้ เป็นไงท่านผู้ชมผมแบบหล่อเลยที่สุดแล้วตอนนี้ห้าสิบสองครับ
มา
เออ part หน้าแค่
อีกเกมเปล่า
part พี่อาจจะแบบอ่าจะแก้มือเหรอผมว่าไว้ part หน้าดีกว่าพี่จะแก้มือนะ
เออ
part หน้า
มันจะได้สามสามคน
อ่า part หน้าเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมไปเอาคนช่วยมาแต่ไม่บอกว่าใครบอกเลยว่า
นะ
เป็นผู้หญิงครับท่านผู้ชม
อ๋อเหรอ
ไอ้ยะ
อ่าไปดูกัน part part หน้าต้องรอดูครับว่าใครจะมาอยู่ข้างผมเป็นสามสามเนี่ยครับถ้าอยู่สามสามอาจจะสูสีก็ได้ใช่ปะใช่ปะ
ไอ้ยะไอ้ ยะ
ใช่เพราะว่าอาจจะเอามาเป็นไก่โดนยิง
ใช่ใช่
เออนะครับ เลยครับ part หน้าอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กด
subscribe นะครับช่องข้างล่างผู้พี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับไปกดติดตามช่องสำรองด้วยครับชื่อเปเป้เพนกวินนะครับนะครับจะลงพวกวิดีโอ ไร้สาระนะครับเวลาไปกินข้าวอะไรเราจะลงวิดีโอนั้นกันไปอย่าลืมนะครับ
ไร้สาระ
ได้เลยครับ
กดไลค์ด้วยครับ subscribe ด้วยเพราะผมจะสามแสนแล้วขอบคุณสองแสนกว่า sub นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย บายเจ